อ้าว เริ่มอ่านมาอ้าว A
บี
A อะไร
แอนมด
B
ปึ้ง
เออ B C
แคทแบก
D D
หมา
D อะไร
ดีหมา
D dog
ดีมก
D dog หมา
หมา
เออ E
อี
E อะไร elephant
จา
แล้วนี่อะไร F
ช้าง
เออแล้วนี่ F
บ่า
F fish
ใบ
เออ G
ใบแจ
girl เด็กผู้หญิง
ผู้หญิง
เออ H
เฮด
hen แม่ไก่
เห็น
hen แม่ไก่
ไม่เก่ง
แม่ไก่ไม่ใช่แม่เกด
ไม่ไก่
เออ
ไม่เก็บ
I
ลูกแม่
หืม
ลูกเป็ด
ไหนยังไม่ถึงลูกเป็ด
ลูกแม่
insect แมลงวัน ไม่ใช่ insect แมลง
แดง
เออ
บาน
นี่
ห้ามจับ
ห้ามจับ เออ ใช่ เก่งมาก J จากระปุก นี่ เออ นี่ K kite ว่าว
เป่า
เออ L
เอ็ม
log ท่องซุง ท่อนซุง
เอ็น
เออ
อุ้ยกบ
เนี่ย M
ห้ามจับ
เออ ผีเสื้อ จับได้ จับได้ไหม
เงา
ไม่จับ โอเค moth ผีเสื้อกลางคืน
คืน
นี่ N
เอ็น
night ตอนกลางคืน
ปาปาคิด
O
อม
owl นกฮูก
คู่
เออ P
ปี
P pond สระว่ายน้ำ ไม่ใช่สระน้ำ
ชนะ
เออ Q นี่
ยู
Queen
ควีน
พระราชินี
ลี
เออ ราชินีนะ R rat
เด็กกุน
หนู
หนู
เออ S
แก่
S นี่ S
เอ
เออ Sea ทะเล ไปไหม ไปทะเลไหม
ไป
เออ T
เล
Tent เต็นท์เต็นท์เต็นท์เนี่ยเต็นท์เห็นไหม
เปียก
เจแปนอยากไปนอนเต็นท์ไหมล่ะ
นอนเต้น
เออ นอนเต็นท์ไม่นอนเต้น U
อยู่
U นี่ umbrella ร่ม นี่เห็นไหมเห็นร่มไหม
เห็นลม
เออ umbrella
เปียก
เออเปียกฝนตกใช่ไหมV van รถตู้
เปียกเลย
เออ W นี่
เปียกเลย
เออ W web ใยแมงมุม นี่ X
ฝนตก
เออ ฝนตกหน้านี้ อันนี้ฝนตก นี่ X X-ray เห็นไหม X-ray
ฝนตก
นี่จะจบแล้วอีกตัวเดียวเจแปนมา Y
อ้วกอ้วก
นี่ดูก่อนทีนี่เด็กเขาทำอะไรนี่เจแปนเห็นไหม
อุ้ย
หาว
หาว
เออ ยอนหาว
นอนหาว
เออ นี่ Z zebra อะไร
ที่มาเอ
zebra คือตัวอะไร
กลัวนิง
เนี่ยตัวอะไร
กลัวนิง
เฮ้ย
กลัวนี่เย่
นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
มาละ
ฮะ
มา
พูด
มา
ดีๆ อย่าเพิ่งขำ พูดดีๆ
มา
หมาลาย
มา
หมาลาย
มา มา
เอ๊ะแปลนอนได้ นอนดีกว่า
มา